ข่าวดีเห็นชอบแล้วการจ่ายเงินชดเชยว่างงานจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงการจ่ายเงินชดเชยนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าเงินเยียวยานั่นเองนะคะใครที่ยังไม่เคยได้เงินเยียวยาอะไรจากทางภาครัฐเลยนะคะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะเพื่อเป็นข้อมูลในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะว่ากลุ่มไหนบ้างที่จะได้เงินตรงนี้นะคะใครบ้างที่จะได้รับเงินเยียวยาบ้างนะคะเคยได้แล้วจะได้อีกหรือไม่มาฟังกันเลยนะคะแต่ก่อนรับฟังนะคะแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะครม.มีมติเห็นชอบจ่ายเงินชดเชยกรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยให้ผู้ประกันตนจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่จาก เฟซบุ๊ก นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความเพื่อแจ้งถึงการจ่ายเงินชดเชยกรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นการจ่ายเงินจากการระบาดระลอกใหม่รองโฆษกระบุว่าที่ผ่านมากระทรวงแรงงานได้ออกกฎกระทรวงมาแล้วครั้งหนึ่งเป็นการจ่ายเงินเยียวยาในกรณีมีเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานและไม่ได้รับค่าจ้างเนื่องจากต้องกักตัวหรือนายจ้างหยุดกิจการตามคำสั่งของราชการโดยลูกจ้างจะได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมหกสามถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมหกสาม แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ล่าสุดรัฐบาลได้เตรียมมาตรการรองรับและวันนี้ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงได้รับผลประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อซึ่งมีสาระสำคัญก็คือ หนึ่ง กำหนดให้กฎกระทรวงฉบับนี้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสาม เป็นต้นไป สอง กำหนดนิยามคำว่าเหตุสุดวิสัยหมายถึงภัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อซึ่งมีผลกระทบต่อสาธารณชนและถึงขณะที่ผู้ประกันตนไม่สามารถทำงานได้หรือนายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติ สาม กำหนดให้ในกรณีที่มีเหตุสุดวิสัยและหน่วยงานของรัฐสั่งปิดพื้นที่เพื่อป้องกันโรคระบาดของโรคติดต่ออันตรายอันส่งผลให้ลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานและไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นให้ลูกจ้างดังกล่าวมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวันตามมติคณะกรรมการประกันสังคมหรือคิดเป็นค่าใช้จ่ายเฉลี่ย เจ็ด พันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท ร้อยละห้าสิบของค่าจ้าง โดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่สั่งปิดพื้นที่ ภายในระยะเวลาหนึ่งปีปฏิทินจะมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนดังกล่าวทุกครั้ง แต่รวมกันแล้วไม่เกิน เก้าสิบ วัน จากการประเมินสถานการณ์ของกระทรวงแรงงาน ร่างกฎกระทรวงนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนที่อยู่ในสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการที่รัฐบาลสั่งปิดกิจการนั่นเอง เบื้องต้นคาดว่ามีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบอย่างจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม ราชบุรี และสมุทรสงคราม รวมกันแล้วประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านคน คิดเป็นเงินกว่า ห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท และนี่ก็เป็นข่าวของวันนี้นะคะ ก็ขอ แสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่รัฐบาลนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วย แล้วก็ได้ ได้มีการเห็นชอบร่างกฎกระทรวงใหม่นะคะ ก็ใครที่จังใครที่อยู่ตามจังหวัดนี้นะคะ ที่ได้อ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เตรียมรับเงินเยียวยากันเลยนะคะสำหรับการล็อกดาวน์ในรอบใหม่นี้สำหรับการปิดพื้นที่ปิดจังหวัดนะคะ เจ้าของกิจการหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ท่านใดที่ไม่ได้ปฏิบัติงานในช่วงนี้ก็เตรียมตัวนะคะ รอประกาศอีกทีนะคะ ว่าเขาจะให้ไป ยื่นเอกสารไหมหรือว่ายื่นผ่านออนไลน์ไหมเดี๋ยวแม่บุ๋มจะติดตามข่าวสารมาให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ